สวัสดีครับ พบกับผมไทเมอร์กับช่อง TIME กระแส TIME กระแสวันนี้พาคุณผู้ชมเข้าไปส่อง twitter กับแฮชแท็กสุดฮิตฮอตที่สุดณเวลานี้นะครับกับ แฮชแท็กคนเก่งของหัสวี ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง TIME กระแสกันด้วยนะครับ ว่าแล้วขอเชิญทุกท่านไปรับชมกันได้เลย มาส่อง twitter กับแฮชแท็กคนเก่งของหัสวีกันนะครับ Twitter แรกนะครับ เอาจริงๆอ่ะเวลาเห็นใครสักคนลงรูปแล้วฉันใจไม่ดีตลอดเลยอ่ะ คนเก่งของหัสวีมาแล้วสวยมากลูกสะใภ้ของฉันแฮชแท็กคนเก่งของหัสวีแฮชแท็กเข้มมุก นี่ครับ น้องมุกดาเราน่ารักมาก ก็แม่จ๋าอ้อนขนาดเนี้ยถึงได้ครองตำแหน่งคนเก่งของพ่อจ๋า ถ้าจะแมนขนาดเนี้ยนะหัสวี โอเครู้เรื่อง <laughs> น่าจะมาจากIG นี้แหละครับที่ น้องมุกดา นรินทร์รักษ์นะครับได้โพสต์ว่าทำงานกันดีกว่าแล้วก็ คุณหัสวีก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าสู้ๆนะครับคนเก่งก็เลยเป็นที่มาของแฮชแท็กนี้นะครับก็คือคนเก่งของหัสวี อันนี้คือชมคนเก่งของเธอใช่ไหมหัสวีอ้าวกาว อันนี้ต้องไปส่องใน twitter กันนะครับว่าคุณหัสวี ได้ร้องเพลงอะไร <laughs> เพราะว่าถ้าเอามาลงในช่องของผมอาจจะโดนติดลิขสิทธิ์คลิปนี้ได้นะครับ ไปหาชมกันใน Twitter นะครับ มาดูอันต่อมานะครับ รายงานตัวและสบายใจ ทำงานทั้งคู่สู้ๆนะโดยเฉพาะคนเก่งของหัสวี นี่ครับ มุกดาบอกทำงานกันดีกว่า แล้วก็คุณเข้มก็บอกว่าสู้ๆนะครับคนเก่งกำลังใจของมุกดา คนเก่งของหัสวีว่างๆก็เล่าเหตุการณ์เมื่อคืนให้ฟังบ้างนะพ่อส่องจนหลับตายคาโทรศัพท์ หนุกหนานมาก <laughs> อะไร แสนแล้วจ้านอนได้แล้วกับแฮชแท็ก คนเก่งของหัสวีก็คือมีคน เล่นแฮชแท็กเนี่ยเป็นแสนกว่า twitter เลย ผู้ชายกับต้นไม้ <laughs> อันนี้คุณหัสวีโพสต์ใน IG ว่าผู้ชายกับต้นไม้ แล้วก็น้องมุกดาก็มา ส่งอีโมจิแบบ เอามือแบบเก๊กๆที่หน้าแบบเหมือนเกาคางอะครับ วันนี้พ่อจ๋าอย่าเงียบเหมือนเมื่อวานนะจ๊ะ เมื่อคืนทำเอาแม่จ๋าและลูกเรือทั้งหลายตาแพนด้ากันทั้งลำเลยจ้า รอพ่อจ๋าร้องเพลงเสร็จ ปลอเมื่อคืนแม่จ๋าคิดถึงพ่อจ๋ามากๆเลยค่ะ คนเก่งของหัสวี ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ชูวับชูวับ มาไลฟ์รูปล่าสุดเรียบร้อย ชานบ้าหรือเปล่านะ อยากเป็นคนเก่งของหัสวียื่นใบสมัครได้ที่ไหนคะ ติดแท็กเดียวนะคะ ชาวด้อมจะได้ขึ้นเทรนด์ แฮชแท็กคนเก่งของหัสวี นี่ครับ ก็จะมีคอมเมนต์ที่หลากหลายมากๆเลยนะครับ กับแฮชแท็กของคนเก่งหัสวีนะครับ ต้องไปตามติด ส่อง twitter กันนะครับ นี่ครับ รู้แล้วค่ะใจมุกของหัสวีคนเดียว อ๋อ <laughs> คือไม่ว่าเข้มมุกจะเป็นคู่จิ้นหรือคู่จริงยังไงก็แฟนๆก็คง เห็นแค่เนี้ยก็คงฟินกันแล้วใช่ไหมครับ <laughs> ส่วนมากก็จะเป็น IG ของ มุกดา นรินทร์รักษ์นะครับ ที่โพสต์ว่าทำงานกันดีกว่า แล้วก็หัสวีก็เข้ามาบอกสู้ๆนะครับ คนเก่ง <laughs> ถ้าคุณทั้งสองจะหน้าเหมือนกันขนาดนี้ เต้าแฝดคนนึงก็สวยหวาน คนนึงก็หล่อเข้ม แต่ยังคงคอนเซปต์หน้าเหมือนกัน เนื้อคู่ชัดๆ ฟุบ ฟุบ หัสวีแกนี่มันร้าย และบทสัมภาษณ์ครั้งต่อไปจะตอบว่าจีบสาวไม่เป็นก็ไม่ได้แล้วนะ <laughs> ใช่ใช่ใช่ เก่งขึ้นทุกวันกับตันเข้ม อันนี้ก็เป็น โพสต์เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับที่บอกว่าที่หัสวีโพสต์ว่า ผู้ชายกับต้นไม้แล้วก็มุกดานารีรักษ์ก็มาส่งอีโมจิแบบเกาค้างอะครับแล้วก็หัสวีก็มาตอบว่าอยากให้มาด้วยจังครับ ไหนบอกจีบสาวไม่เป็นไม่ใช่ละไม่ใช่ละ <laughs> ผมเป็นแมวนะครับอันนี้จาก ภาพจากโซ่เวรี วันนี้นั่งดูสัมภาษณ์ของณเดชน์ถึงญาญ่าเราสมหวังคู่นี้ไปแล้ว แล้วนั่งยิ้มเพราะมีหน้าของพ่อจ๋าแม่จ๋าลอย มาอยากให้มีวันดีๆแบบนี้บ้างอันทางเราอ่ะมโนเอาว่าเข้มกำลังคุย <laughs> กำลังพูดถึงมุกอยู่ พี่เวียพี่ณเดชน์หนุ่มอีสานคือกันเดอร์พ่อจ๋าสู้ๆคนเก่งหัสวี ก็ไม่แน่นะครับอาจจะเป็น คู่ขวัญ คู่ต่อไป ที่แปรเปลี่ยนจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริงแบบณเดชน์ญาญ่าก็ได้ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวอะไรคือร้องเพลงพริกขี้หนู แล้วเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเก่งจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย ร้องเพลงยังไงให้นึกถึงอีกคนได้โอ้ยพวกแกเล่นอะไรกันฉันละคำไม่ไหว ไม่ตื่นตื่นตื่น ยังนอนไม่ได้ถึงแม้จะ3วันติดแล้วเพื่อคนเก่งของหัสวีจีบยังไงให้คนเชียร์ทั้งประเทศ เข้มคนมีมุก แฮชแท็กเข้มคนมีมุกวันนี้ต่อด้วยแฮชแท็กคนเก่งของหัสวี โหยน่ารักมากมุกดาน่ารักมาก ขอเซฟภาพนี้ ตั้งแต่อยู่ด้อมนี้ก็ไม่เคยได้นอนก่อนตี 2เลย <laughs> อีแม่ตอนนี้งานก็ต้องทำแท็กก็ต้องปั่นปั่นได้ทุกช่วงเวลาทำไงก็รักพวกเขาไปแล้วอ่ะรักทุกคนในด้อมนี้แฮชแท็กคนเก่งของหัสวี สู่ขีดแล้วชานอ่านไปยิ้มไปผัว เรียกเอาลูกกินข้าวเกือบโดนผัวตบแล้ว ยิ้มคนเดียวแฮชแท็กคนเก่งของหัสวี หลายๆคนเฝ้าติดตามกับแฮชแท็กนี้จนแบบไม่หลับไม่นอนกันเลยทีเดียวโอ้เนี่ยคนนี้ก็บอกว่าโอ้ยแต่ละเรื่องจี๊ดๆทั้งนั้นเลยโซ่เวรีฉันภูมิใจในตัวเธอ เก่งมากๆแฮชแท็กคนเก่งของหัสวี โซ่เวรีเพราะเราคู่กันอกเกือบหัก แอบรักคุณสามี ใกล้จะหมดปี 2020 กันแล้วและนาทีนี้ ต้องมนนี้หากให้เลือกผลงานทางจอแก้วแฟนๆพูดถึงกระแสปังเรตติ้งโอเคต้องยกให้3เรื่องนี้ก่อน ไม่ไหวบอกไหวปั่นวนไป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  ทั้งที่ตาฉันนั้นจะปิดแล้วเนี่ยเพราะรักเลยนะเนี่ยไม่งั้นฉันไม่มานั่งปั่นหรอก อยากได้ลูกสะใภ้ให้ลูกชายคนเก่งหัสวี อ้ายมาขอ100,000บอใช้เงินแต่เป็นเทรน twitter แฮชแท็กคนเก่งของหัสวี นี่นะครับก็เป็นเรตติ้งนะครับนางเอกเจ้าแม่เรตติ้งนะครับมุกดา นรินทร์รักษ์นะครับก็คือ ตอนจบก็คือทำกระแสปังๆไว้ในหลายๆเรื่องเลยครับไม่ว่าจะเป็นมัสยา 8.0 พันธการรัก 7.7 มัทุรสโลกานีพุ่งปรี๊ดเลยนะครับที่ 11.1 ม่านบังใจ 6.3 แล้วก็โซ่เวรีละครฮอตฮิตของพวกเรานะครับ 8.1 ก็พอหอมปากหอมคอกันคร่าวๆนะครับกับแฮชแท็กคนเก่งของหัสวีนะครับเนี่ยครับ คนเก่งของหัสวีมี twitter ไปแสนกว่าแล้วนะครับ ยังไงก็ สามารถไปติดตามแฮชแท็กนี้กันได้ทาง Twitter นะครับโดยพิมพ์ที่ช่องค้นหานะครับว่าคนเก่งของหัสวีนะครับ บางที ไปปั่น Twitter อาจจะขึ้นเทรนด์ Twitter อีกก็ได้นะครับ ยังไง ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง TIME กระแสกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับกับผมไทม์เมอร์ขอลาเธอไปก่อนสวัสดีครับ